สวัสดีค่ะ พามาแนะนำรถเข็นปลาหมึกในตำนานของถนนคนเดินค่ะ ดูเตาอั้งโล่กันค่ะ เห็นไหมคะ ดูปลาหมึกค่ะ โอ้โห เต็มเลย น่ากินมากค่ะ เวลาสั่งเขาชี้ว่าจะเอาอะไรแล้วเอามาย่างนะคะ อย่างปลาเส้นเหมือนกันย่างกรอบๆเนี่ยนะคะ โอ้โห อร่อยค่ะ
ที่อื่นยังมีอยู่อีก แต่รถพ่วงแต่รถ
ที่อื่นเหลือแต่รถพ่วงแล้วนะคะ อันนี้เป็นจักรยานถีบดั้งเดิมเลยค่ะ พ่อค้าบอกว่าไม่ยอมเข้ากล้องนะคะ อายค่ะ เขิน ที่จริงอยากจะแซวแกเหมือนกันว่า อ๋อให้เราถ่ายแต่ปลาหมึกเพราะว่าก็หน้าแกเหมือนปลาหมึกอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แซวเล่นๆค่ะ
ที่อื่นยังมีอยู่อีก
ถ้าใครไปใครมาก็อุดหนุนแกได้ค่ะอยู่ปากทางเลยค่ะ
มีก็รถพ่วงมีก็รถเข็นนะ
ต้นซอยเลย ติดกับ
จะเข้ากล้องก่อน
ที่จอดรถตุ๊กๆกับรถแดงอะค่ะ รับผู้โดยสารตรงนั้นเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ